ชิเตรียมใจมาแล้วและคิดว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ติดโควิดค่ะ โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนในช่อง Archita Station เลยนะคะ วันนี้มาเจอกันแบบตอนนี้ยังมีเสียงปกติดีอยู่ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใน vlog นี้นะคะ ก็มาเล่าให้ฟังก่อนเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับตัวเองนะคะ คือวันนี้เนี่ยเป็นวันอังคาร วันอาทิตย์ที่ผ่านมาช่วงเย็นนะคะ ชิมีไปเจอเพื่อนคนนึง ซึ่งก่อนที่เราจะเจอกันทั้งตัวชิเองแล้วก็ตัวเพื่อนชิเองเนี่ยก็คือได้ตรวจ ATK โดยวิธีการแยงจมูกนะคะ แล้วก็ผลก็คือเป็นลบทำให้เราสบายใจที่จะมาเจอกันแล้ว เจอกันถึงดึกเลย แล้วก็ตอนเย็นก็คือแยกย้ายกลับบ้าน พอมาวันจันทร์เนี่ยจันทร์ตอนเช้าเนี่ยชิก็ตื่นมาเพื่อนโทรมาบอกว่าเขาอะตรวจน้ำลายช่วงเช้า แล้วผลตรวจเป็นบวกนะคะ ทีนี้เนี่ยชีก็แบบกักตัวเลย cancel งานทุกอย่างของเมื่อวานนี้คือยังไม่ได้ใกล้ชิดใครเลย ซึ่งชีก็กักตัวมาแล้ว1วัน ด้วยสถานการณ์ตอนนี้โควิดมันมีระยะการฟักตัวอะไรอย่างเงี้ยถ้าตรวจตอนนี้ไปอ่ะก็คิดว่าไม่เจออยู่ดี วันนี้เนี่ยเข้าสู่วันที่2แหละที่ชีเจอเพื่อนคนนั้นนะคะ ก็เลยคิดว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยชีจะตรวจทั้งจมูกและตรวจทั้งน้ำลายด้วยตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็วันศุกร์เนี่ยชีมีนัดไปตรวจ RT-PCR นะคะที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนะคะ เพราะว่าเขารับตรวจสำหรับคนที่ไม่ได้มีอาการด้วย คิดว่าจะมาถ่าย vlog ว่าเรากักตัวแล้วเป็นยังไง ทุกอย่างก็คือต้อง work from room ต้องขอบคุณป๊าป๊ามามาเลยค่ะ ดูแลเป็นอย่างดีแบบเตรียมทุกอย่างให้เยอะมากๆเลย เดี๋ยวชีจะเก็บภาพแล้วก็แปะ เพราะว่าปามาคือแบบดูแลตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ ชีก็นั่งกินข้าวอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วเดี๋ยวเราน่าจะได้นั่งทำงานทุกอย่างกันแบบในห้องนี้ยาวๆกันไปเลยนะคะ
มื้อที่สองนะคะ มาม่าก็เขียนว่าน้ำขิงจิบตอนอุ่นก็คือน้ำขิงจะอยู่ในนี้ อันนี้จะเป็นแบบให้เอา หน้าอังไว้นะคะ
น้ำมะนาวสดนะคะ เดี๋ยวก็จะซดน้ำมะนาวด้วย แล้วก็จะมีผลไม้ ซึ่งตอนนี้ห้องชีเนี่ยคือแบบรกมากๆค่ะทุกคน เพราะทุกอย่างคือกระจัดกระจายกันไปหมดเลย ทุกอย่างเราต้องมาอยู่ในห้องเนาะ มันทำให้แบบทุกสิ่งก็คือกลายเป็นแบบรกเลอะเทอะหมดเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราเอาตัวเองให้แบบสุขภาพดีก่อน มันก็มีอาการแบบเซ็งๆนิดนึงอะทุกคน แต่ว่าชีคิดว่าเรื่องแบบเนี้ยไม่ควรโทษใคร เพราะทุกคนมีความรับผิดชอบอยู่แล้ว ก่อนที่จะมาเจอกันมีการตรวจ ATK ไม่ได้มีใครอยากให้เกิดหรอกค่ะ ฉะนั้นใครที่กำลังเป็นอยู่แบบชีแล้วแบบเลื่อน YouTube มาแล้วเจอพอดีอะไรเงี้ย อยากจะบอกว่าเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ชีเตรียมใจมาแล้ว และคิดว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ติดก็คือติด ไม่ติดก็ไม่เป็นไร สิ่งที่จะฮิวเราได้ดีที่สุดน่าจะเป็นจิตใจของเราเองมากกว่า แล้วก็ ดูแลสุขภาพไปเพื่อให้เรารู้สึก อ่ะเนี่ยทานน้ำมะนาวที่มาบอกว่าทานแล้วจะแข็งแรงเราก็ทานไปเพื่อให้เรารู้สึกดี คือต่อให้จะติดก็ไม่เป็นไรหรอก เราก็ถือว่าได้บำรุงเนาะก็ยกซดเลย เป็นน้ำมะนาวแบบไม่ใส่อะไรเลยค่ะ
I hear you breathe, but I can't see if you're right here next to me. Something's wrong, wasn't it fun? Is it now
ตอนนี้นะคะชีก็อาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ มาเลือกเสื้อผ้านะคะ เผื่อว่าเกิดอะไรขึ้นมาผลเป็นบวกเนี่ยก็จะได้พร้อมที่จะไปโรงพยาบาลเลย ซึ่งวิธีการง่ายๆของชีเนี่ยเลือกชุดนอนมาประมาณ 4 5 6 7 8 9 ประมาณ 9 เซตนะคะ เพราะว่าคิดว่าถ้าตอนที่กักตัวเนี่ยก็จะใส่แต่ชุดนอนไปเลย ก็อาจจะเตรียมชุดแบบเผื่อไว้ถ่ายงานสัก 3 ชุดอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเราจัดไว้ก่อนแล้วเราไม่เป็นอ่ะมันก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราแบบแก้เคล็ดไปอะไรแบบนี้นะคะ Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าของวันที่ 3 แล้วนะคะ ที่กักตัว แต่ว่าถ้าถ่าย vlog เนี่ยก็คือวันที่ 2 เนาะ ตรวจน้ำลายไปแล้วเมื่อเช้านะคะ ก็ยังปลอดภัยดี จะ ตรวจแบบแยงจมูกด้วยนะคะ ถือว่าเป็นครั้งแรกของชีเลยที่ตรวจ ATK ด้วยวิธีการแยงจมูกด้วยตัวเอง ณ จุดนี้มันไม่มีใครช่วยเราได้แล้วจริงๆ ทำใจก่อน หนึ่งขีดจางๆค่ะ โอ้ยดีใจมากเลย ก็คือจริงๆแล้วถ้าเกิดชีเป็นเนี่ยคิดว่าวันนี้มันจะต้องเริ่มออกอาการแบบเจ็บคอหรือไอแหละ ถ้าวันพรุ่งนี้ยังไม่มีอาการ แล้วก็วันศุกร์ยังไม่มีอาการ แล้ววันศุกร์ยิ่งไปตรวจ RT-PCR เนี่ยชีคิดว่าชีปลอดภัยแล้วนะคะเฮ้ยวันนี้มีแรงทำงานแล้วค่ะ ชีก็จะรีวิว 2 อย่างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นแบบของ MAC นะคะที่ออกมาช่วง Lunar New Year ช่วงตรุษจีนนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ อันนี้คือแบบน่าเล่นมากๆ จะเป็น blush นะคะ แล้วก็ที่เขาบอกว่าทาปากได้ด้วยของ Chanel นะคะ แล้วก็มีรองพื้นตัวใหม่ของเขาชีจะใส่ชุดกี่เผาด้วยนะคะ จะได้เข้ากับธีม การแต่งหน้าต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าชีจะ create look ออกมาเป็นยังไงบ้าง คือชีอะแต่งหน้ารีวิวเสร็จแล้วใช่ปะแล้วกำลังจะแบบลบตา ก็นึกขึ้นได้ว่า ลืมถ่าย vlog เลยอ้ายไม่ทันแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะแปะลุคให้ดูนะคะ ว่าแต่งออกมาเป็นยังไง ได้แค่แต่งแล้วก็ต้องลบเลยนะคะ เพราะว่าเราก็อยู่ในช่วงกักตัว ไม่รู้จะแต่งหน้าให้ใครดู นี่ก็จะเป็นมื้อแรกและมื้อเที่ยงเลยนะคะ ซึ่งปามาก็จัดอาหารให้ชีทุกวันเลย ล้างหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ มื้อเย็นก็ทานเป็นเนื้อนะคะ คู่กับสลัดนะคะ แล้วก็มี mashed potato แล้วก็บัวลอยน้ำขิงนะคะ เอาจริงๆคือตอนนี้ชีแบบ คือหงุดหงิดมากอะทุกคน จะทำอะไรทีก็ต้องแบบให้ปามาเอาของขึ้นมาให้ทำให้ทุกอย่างอะไรเงี้ยมันหงุดหงิดใจแบบชีไม่ชอบให้ใครมาแบบทำนู่นทำนี่ให้นึกออกไหมโอ้แต่คิดว่ากินเสร็จแล้วก็น่าจะดีขึ้นนะคะ โอ้ย เป็นวันที่ 4 นะคะที่กักตัวแล้ว แล้วก็จะเป็นวันที่ 3 ที่ถ่ายคลิปเนาะเมื่อวานนี้นะคะ มีอารมณ์แบบเครียดเยอะมาก เพราะว่ารู้สึกว่าแบบคือมันทำอะไรไม่สะดวกมันไม่คล่องตัวอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอได้พักผ่อนตื่นมาก็โอเคละเดี๋ยวเช้านี้จะตรวจโควิด test นะคะ ด้วยตัวเองก่อนแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปตรวจ RT-PCR กันนะคะ ทำไมมันมีเลือดด้วยอะเราเอาไปทีๆเนื้อ ลุ้นมากครับ ตรวจน้ำลายแล้วก็ตรวจแบบ เข้าจมูกนะคะ ก็ขึ้นมาเป็น1ขีดนะคะ ปลอดภัยทั้งคู่สบายใจไป1เปราะนะคะ ตั้งแต่กักตัวมาแบบ4วันเนี่ยแอบรู้สึกว่าผิวหน้าหนังหน้าคือดีมาก แต่ว่าชีแบบทาครีมทั้งวันเลยนะคะ Archita Satin Moisture Cream เลยนะคะ จะบอกว่าผิวคือดีจริงทุกคน คือไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าชีเอาหน้าอังกับตะไคร้หรือเปล่าที่มาต้มมาให้เป็นหม้อค่ะ คืออันนั้นชีอังหน้าทุกวันใช่ไหมพอเราเจอความร้อนนะชีรู้สึกว่ารูขุมขนชีกว้างขึ้นค่ะ แต่ในขณะเดียวกันผิวมันก็ดูแบบละเอียดขึ้นด้วยนะคะ ก็จะทาครีมทุกเช้าแล้วก็ทุกเย็นเลยนะคะ คือทาให้แบบเป็นนิสัยอะทุกคนเวลาเราอยู่บ้านหรือว่าไม่อยู่บ้านเนี่ยชีก็ทานะคะ เพราะว่ามันช่วยได้จริงทำให้ผิวหน้าของเราแบบมีความชุ่มชื้นขึ้นได้จริงนะคะ แล้วก็ยิ่งเวลากักตัวเงี้ยชีรู้สึกว่าบางทีคือหน้าเราอะมันเครียดเราต้องทาครีมให้หน้าเราเนี่ยมีความแบบหน้าเหมือนมีความสุขทั้งที่ในใจก็คือลุ้นอยู่ทุกวี่วันนะคะ ทาไปเลยลงมาถึงคอเลยนะคะ เห็นป้าผิวคือแบบเด้งมาก ซึ่งครีมตัวนี้นะคะ จะมีส่วนช่วยในเรื่องของริ้วรอย แล้วก็ความชุ่มชื้นเป็นหลักเลยนะคะสำหรับใครที่ผิวแพ้ง่ายมากๆก็ใช้ได้เลย คือใช้แล้วผิวมันจะอิ่ม แล้วก็มีความฟูขึ้นด้วย แล้วก็มีความชุ่มชื้น หน้าแบบเด้งมาก ขนาดตอนนี้จิตใจคือว้าวุ่นไม่ไหวแล้วนะคะ กระปุกละ 750 บาทเท่านั้น Made in Japan บอกเลยว่าแซ่บบอกเลยว่าที่สุด ซึ่งวันนี้เนี่ย plan ของชีก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ คิดว่าจะนั่งตัดคลิปทั้งวันเลย วันนี้ไม่มีถ่ายไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะมาดูอาหารมื้อเที่ยงแล้วก็เช้าวันนี้นะคะ ทีเด็ดเลยนะคะก็คือน้ำขิงแล้วก็น้ำมะนาว ซึ่งเอาจริงๆคือชีไม่รู้เลยนะว่าที่ชีรอดจากโควิดครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าน้ำมะนาวกับน้ำขิงหรือเปล่า เพราะว่ามาม่าเนี่ยทำมาให้แบบทุกวัน ซึ่งถ้าเกิดว่ารอดเนี่ยชีคิดว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันแบบ มันอาจจะช่วยชีเพราะว่าคือชีอะรู้แล้วชีก็แบบบำรุงคือดื่มน้ำขิงเลย แล้วก็ใช้สมุนไพรอังหน้าทุกวันเลยนะคะ มีกินฟ้าทลายโจรด้วยนะคะเพราะวัคซีนด้วยมั้ง
มาถึงมื้อเย็นแล้วนะคะ วันนี้ได้กินส้มตำในรอบ 5 วันนะคะ น่ากินมาก
จากปีนี้ขาดเหงา มากำกลายแค่นี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม
Morning นะคะ เช้านี้ก็มีอาหารมาส่งแต่เช้าเลย น้ำช็อกโกแลตแล้วก็ไข่มุกด้วย อาหารน่าทานมากนะคะ ราดน้ำผึ้งไปก่อน คือช่วงกักตัวเนี่ยนะชีกินดียิ่งกว่าตอนที่แบบใช้ชีวิตปกติค่ะเพราะเหมือนเราจะได้ทานแบบอาหารครบมื้อแล้วก็ตรงต่อเวลาด้วย ส่วนวันนี้เนี่ยก็คือชีก็ตื่นค่อนข้างเช้าตอนเที่ยงนะคะ มีประชุมยาวกับทีมอาชิตาเลยนะคะ เพิ่มพลังก่อนนะคะ ตอนประชุมก็จะได้มีแรงนะคะ
Time to open up the gates. We are the ones that liberate, the ones that never hesitate.
ชีก็ประชุมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันดีฤกษ์งามยามดีนะคะ ชีก็เลยใส่เสื้อยืดแบรนด์อาชิตาเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นนะคะ ชีจะต้องมีเซ็นสัญญาโปรเจกต์ใหญ่มากของชีก็ถ้าเกิดว่าใครมาดูคลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่า secret สุดๆนะคะ ก็เก็บความลับมาประมาณปีหนึ่งได้แล้วก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวชีกำลังจะแต่งหน้านิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะออกไปตรวจ RT-PCR นะคะ แต่งหน้าเสริมดวงอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเดี๋ยวแบบหน้าสดแล้วมันจะรู้สึกไม่ fresh ไงรอยสิวของชีอะจางลงมาก ถ้าเกิดว่าใครดูตั้งแต่วันอังคาร ตั้งแต่กักตัวมา ชีใช้ครีมอาชิตา ตัวเดียวมาโดยตลอด วันนี้แหละมันเป็นวันของเรา จะใช้เป็น cushion พี่ซูนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Dior นะคะ ก็จะใช้เป็นครีม blush นะคะ วันนี้จะใช้เป็นสี pumpkin นะคะ ทาแล้วคือดูบ่มๆนิดนึง เป็นผิวแบบผิวดูมีเสน่ห์ชีรู้สึกว่าสีเนี้ยคือสีแบบสีผิวของคนที่มีเสน่ห์ธรรมชาติเบาๆ วันนี้ก็ตอนแรกกะจะเบาไปไปมาๆก็จัดเต็มเฉยเลยค่ะเดี๋ยวชีกำลังจะออกจากบ้านแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันบนรถนะคะรู้สึกแปลกมากไม่ได้เห็น ท้องฟ้าที่สวยงามมานานมากแล้วนะคะ เฮ้ยออกจากบ้านในรอบ5วันก็มาถึงที่โรงพยาบาลแล้วนะคะก็คือว่าชีอะจองมาแล้วล่วงหน้านะคะก็นัดเวลามาแล้วเขาก็ได้ระบุนะคะป้ายทะเบียนรถนะคะแล้วก็เวลา เป็นแบบ drive thru นะคะทุกคน
เดี๋ยวขอ confirm ชื่อก่อนนะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
โอเคครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเนาะเดี๋ยวจะป้ายคอกับป้ายจมูกอย่างละหนึ่งไม้นะครับหมอขอแล้วเราไม้ละ5 วินาที โอเคขอโทษนะครับ ต่อไปในจมูกขออนุญาตอย่าขยับนะเจ็บหน่อยนะครับ เยี่ยมมากครับผมขอบคุณมากเสร็จแล้วนะครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะมันทำไมเหมือนตรวจเองแล้วน้ำตามันไหลแต่อันนี้คือเขาตรวจให้แต่ว่าน้ำตาไม่ไหลแต่ว่ารู้สึกว่ามันลึกกว่าครูเขาพูดจาน่ารักมากก็เลยแบบประทับใจที่นี่มากเลยนะคะนี่นะคะก็จะเป็นใบค่าใช้จ่ายนะคะที่ตรวจเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เสียไปทั้งหมด 4,000 บาทค่ะซึ่งเขาก็จะส่งผลตรวจมาให้ทางอีเมลนะคะ I cannot touch you baby.
Oh,
Oh
I miss you so much.
I miss you too baby. เมื่อกี้นี้ก่อนเข้ามานะคะชีก็แวะซื้ออาหารญี่ปุ่นร้านโปรดเลยนะคะเพื่อกลับมาทานเย็นนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือนี่เราได้สัญญามาแล้วนะคะหนาตึบปับเลยนะคะฝากติดตามชมนะคะปลายปีนี้มาแน่ครับ ชีแบบตื่นมาด้วยการรับโทรศัพท์จากโรงพยาบาลเลยนะคะว่า
สวัสดีค่ะคุณอาชิตาหรือเปล่าคะติดต่อจากโรงพยาบาลนะคะ
ผลตรวจออกมาว่าไม่พบเชื้อค่ะเย้ สิ่งที่อยากจะทำอย่างแรกเลยก็คือจะไปหาอโนก่อน คิดถึงอโนมากเลยอ้วนๆอยู่ไหนจ้า โอ้โหเรียบร้อยนอนหงาย Do you miss me baby I'm here อย่าโดดอย่าโดดอโนอย่าโดดมานี่มานี่มานี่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  Oh you miss you baby okay สองมือ หอม มาทำงานเลยสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าตรงนี้นะคะจะมี Kerry Express นะคะนี่ไม่ใช่การสปอนเซอร์จาก Kerry แต่อย่างใดแต่ว่าชีนะคะเปิดร้าน Kerry แล้วเรียบร้อยนะคะมาส่งของกันได้เลยที่นี่เลยนะคะนี่ก็จะมีที่จอดรถด้วยนะคะตรงนี้ซึ่งพิกัดนะคะก็จะอยู่แถวแถวเดอะไนน์พระราม 9นะคะติดถนนใหญ่เลยเลยมาประมาณ300 เมตรนะคะผมป้ายตรงนี้นะคะป้ายอาชิตาตรงนี้เดี๋ยวจะถูกเปลี่ยนนะคะเป็นหน้าพี่เวียแทนนะคะไม่ได้เข้าออฟฟิศเป็นเวลาแบบ 5-6 วันนะคะรู้สึกมีความสุขมากที่ได้เห็นออฟฟิศนะคะซึ่งตอนนี้คือแดดกำลังดีมากๆเลยค่ะรู้สึกว่าดีใจมากจริงๆค่ะทุกคนที่ได้ออกมาจากนอกห้องหน้าอังแดดหนึ่งนะคะซึ่งชีอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมมา144 ชั่วโมงค่ะทุกคนชีก็ต้องขอตัวไปทำงานก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ใน vlog หน้านะคะบ๊ายบาย